มาอุงแทนวเจาคือเป็นสลายตแยะลายพบแสนปลายเมืองปกเสือถึงดาวัที่สองหนึ่ง 24, บีคริสสองห่งสาวสอง่ะเมื่อได้ทบผู้พันโดนอกัการดังของยูทูบเฉียวันหึงุนว่าเอฟซีกูเก็เตบิวบันแหงรายกันเมื่อได้หลายขา่าวเตีมาตกตักีนอปันแทงเอาไว้แสงกัปลองเจ้าสู้ ตอบลากก็ดีเข่ามังเข่าเจอไหนลองอันตีอันเจรายซึกสั่งมันใครตึก๊กปอไหนลองไหนกุ้งก้าวรครับื่องดดขอดที่หนึ่งอ่อนตา SSPP โคเขียวเขาคอดพอได้มีมาในเหง้าปากหกสิบสี่เปลี่ยนมาตับจุ้งหนึ่งตับจุ้งสามยอย่าก็ตับจุ้งเจ็ด 7เจ้ากายภาค3เจ้าหรอยเมา4ปากภาคพี่น้องบัดนี้ปอค่ะบัดเว้ย3จุ่มได้ปอละ4นํจุมหลายเพิ่นสิบ่แต่ิกเอาเบิ่งใต้เฮาค่ะดอกเดียวก่ขอได้มีอย่างอันยังหม่อันแตกแป้งนั้นเฮาค่ะออมหันัง3จุมกวยจุม3อย่าจุม7 เห็ดควหนีดาจืดจัดวานมึงเอาไว้เมื่อนา่งเเห็นกอไต้จื้อนี่ก็ตีได้ว่าจอยเถียมปันเฮงนําหรือลูกหลานไตจือพันไตดีมีิญ่สิ้กว่าตั้งหนักข้าหจื้อนัญ่ได้ด้วลระเมคขึคำวมฟ้าเล้เพิ่นเอาปีญ่ไว้วานจางสุดอันนี้ก็ปีดาาทีคูกันนี้ก็ใน จุดหนึ่งเมื่อหน้าเจ้าปางผ้าย่าเกาเต,าตาเ๋าคมอูเขียนสิเด่เผาห้งองของดิสิเด่เข้ามาในเมืองไทยได้ลยเป็นน้ำหมูน้ำตาไล่กวดาดไล่ผันไรยางายไรป่ายทำง่ายเจอในเพราะอยู่เดียน,นี่พอให้ในน้าคนหลนหังคนเมืองก้อนหนึ่งลองตุกข้านี่มันเตือดเตี้ยมาอกกะอืออยู่แต่ผาดินโค,โคนเคียวกูกอดูิดี่ยวกูอย่างกวนเตกวนอันว่าอะไรมันขานใจนะ่ะปีน้องเขาขาน เข้าสารใส่หม้อบ้อมติ่มมีสมัครย้อนเขาย้อนขอดเอาย้อนขึ้นเอาย้อนกลเอาากนอร์เจอหนมีมาปานสิบปันดีอิ่มดีมือดีจานปีสุดไล่ในไล่สั่งเขาเน่เก็ว่าหกสิบสี่มาดีดีเงินค้าขอดขอดไว้ปันเมืเ่อแล้วปีคิดส,สองเองไปเ้าสองในห้าสิบเจ็ดปีเต,ต็มปีเยอะกว่าเดิมดี อันใต้ไรนั้นมีสังไรหรือสีน้ำหูน้ำตาอะไรก็อะไรผานไหลซุ่มหนุกซุ่มหลานการนั่นเไปอันเอาป่าตึ๊ดใต้ดี๋ใต้เสด็จใตอันไหนนะจุดยิบกองกลางกูหมูในกลางงานสังล่าสังเล่าเข้ามาใต้มืองหรือสัมช้าอากาขาดกี่ดอกคนบ้านคนเมืองมีหมาอ่อไปบุนมีสนิแต่ได้เอาจริงใ้กันอยู่ในหลักพีขกินเลยสังล่าสังเล่าวันคนวันเหลือคนเมืองเยอะกว่า ปีป่นปีเอาไว้เนยกยว่าหกสบสีมาดีๆีเพื่นคำนาง,างข้าหัวเจ้าสวยแต่เจ้าข่ามยองหุยคอดคอไว้ไปเดสิบเอ็ดเอพีพีเนี่ยความว่าปาดีเหมือนสูงสิ้นได้เจ้าแจ้งลูกของเมนาเพื่นคำคอดคอดไว้เหมือนกันก็นั้นนี่มีมาเอสเอสเอสพีพีถึงมาวันน,นี้ ไตหนังกันเนี่ยมทบกันไรไตหนังกันพบกันไรไตหนังกันมูบกันไรป้าเปลี่ยนมาได้เรียนกว่าหาป้เปลี่ยนมาได้เฮ็ดก็ป้าเปลี่ยนมาได้เกี่ยวเสียงเงินดองเสียงอื่ก็ไหลเออนังหรือเจ้าเก่าได้อยู่ไรนังหรือเจ้าเก่าเด้เก็บขอนย้อนเงินได้เฮ็ดขุนเออคนมึงน่งปางสืบปานคนมึงห่อห้อหายหาปเปลนรองไม่รองเดือดย้อนเขา tiền hà mà quả chu mà hiết cổ mà thứ này àm sẽ đã thứ trả văn mừng sẽ đã trình đại quê biển đã chung bàn hay khẩu cá nàng quý bị đào sao từ đường sản loại thứ này hãy à, cứ mới rằng bán giàu sự thiền ha cuốn sáng thứ tay thứ này àm biết quá tại nơi giàu cuốn có đi đẹp và hàm เขียนกองมาเสื้อเทียนขรับหลังเจ้าใจเล็กเสียเลยจ่อกระหาปุ่มฤีธอยู่จ่อมันก็เฮ็ดมาปานสืบปัปอไต่หนังกันแด้อ่ำพร้อมไอ่อำเป็นตับสิเดียวคอทีฉันเดียวไต่แผ่นี้เดียวปุบตั้งมือขึ้นอย่าไรมาหน้าหูเจ้าแขนสูงรองอันเคยเฮ็ดก้อนอันเก็บขอนย้อนเึ่งเสียยิบกองกลางในแผ่นผ้าสามี เมื่อนว่ามาในบิปีนีอโกหนึ่งก็รู้ไว้มีสังกอเลียนขาเลียนขาปานสิปานมันน้ำจะมือว่ามามือสินปานจะสู้สู้เขาการนั่งคุยมันมีมาถึางไหนอย่างเอออนไ้น,น,นะบอกอะไรไปวันคนนั้เนเพื่อนตัวดีกันเพื่อนตัวดีไ like, ล่เฮ็ดไล่สั่งไล่อ่อนเจือจามันมึงยากกว่าเนื้อตา้ดีตองใหหมัดเมียนเอาไว้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานในความไทยลาอาไว จื้อเสงเสือเทียนก็ดีซสือเหล่าก็อยากปางผ้าหา้าปังเพื่อห้าอีสังก็ว่ากันกว่าจั่มันกาให้เขีมยมีดอาปัญญาทัา้งหลายเบิ้นด้วยดีไล่เฮ็ดเออค่าของคนอยู่ที่ผลของงานความบินก็ลับเอาไว้อยู่ดีการเฮ็ดกันกาสางเลยอันเอาเจื่อจันว่ามึงหลวดการอันกุย ลองเนี่ยพ่อขามัออดด้วยมือเลยก็ย่อว่าอะไรเป็นเจ้าบังผ้าห้าเจ้าสื่อเทียนห้าเจ้าคุนเสียงห้าจ้าก่อนที่ได้เลี้ยงหาเลี้ยงหามาหน้าปานสิบปการสังคมเทีท่ยวๆว่า,าพ่อละโหน้าคุณมึงได้อากาศขกี่สังเจ้าเขาได้ตาโูมีคุณมึงเหรอเท็ดไหนก็ว่า เขาเลยด่าเจ้อจาเลยเอาความอีสังเิลมาละอ่ำอายตัวอายจอไ,ไอายห่างสิลป์เออในอยู่เดียวค่ะล้วนกุณเช็ดขาวก้นอันเล็บเหียนเงาลายวันมึงยามเดียวสิเลยใครหลักถิงนหม่องนกเขียววันไทยปานสิบปานมาไต้ตัอไติตึกตัวมั่งกันไปยอะเพราะว่าอำ่ำพี่อะไรเอ่เียบติซุ่มมันว่าปากห้องเอาหมูฝูหมูถาป้องจู่ป้องเจ้ กว่าห้องเอาเป็นมาเกามาเตามาเผาเตะกว่าห้องเอามันขีดรถขีดกากว่าเนื้อคูณนะไรเรียงมั้งมันมีจดีมีเจตีเกี่ยวเลื่องสุดมาเมียนมาเขาเพียวม้ยใครยังตายเจ้าโรฮิงญซเจนี่กูก็เด้หูกันไหมไทยสิบมาเขาป่าขึ้นลุมตราสันโลกนั้นก็ลุมเตียบตัดลุมฝ่าไว้ที่กรุงเทพเมืองเลนร์แลนด์ เสื้อเทียงๆมาลาตทีกวนเมืองว่าเขาตื่นต <cod ile kü re cookies> <u Cam> ่ไหนปันเฮียงมาเนออันไหนก็ว่าป้อเขาหมอป่อหมอสวดในเขาตีฮิตอยู่ไรล่ะหมอป่อหมอสวดป่าซื้อใน้ควันดีล่ะซื้อจาไรวัดเมืองหะเหมือนก็บควันดีล่แอบผีโก้เขียวแต่ได้เก็บขอนย้อนนูนี่เฮ็ดขูนได้ถนง้าพสามีสิกว่าการอ่านดุยซื้อเนี่ยปีหน้าเขาเดยววันขันบุญตัว เลาบเตียงเลี้ยงมกะนายพ่อเข้าไปคู่กอกว่าาเข้าคานั้นมันกอดเตือเดียวเหมือนกันลยอยู่ไายสั่งไายเฮ็ดมาเนี่ยเสียนไล่ิึงเจียนใจกบุ่นยูรินี่สุดโตเสียไปเลยจ้ามึงยายไปเกิดข้าบ้านเองก็บบเก่าสิโพค่าอามาเป็นเองก็แบบหกสิบสี่เขาขอดตับสิบปป่าตีมาซช่ไสารเล่าสาเล่า กว่าได้เมือหนึ่งปานสิบปันปีนไว้ได้เอาไว้มีพอยเดียวแ่เื่อจเฮสันเรัยเซึ่งนั่นแหละเตรียมเมอ่อเข้าคาไปเกิดเกิดไม่ก็ติขันอนหคตเี๋ยวยากเดียวกเจ้าเจ้าไล่มหาสีผู้ข่หมึกนึงตัวกันวันกันมือ้อเขาหนังกันอ่ำบุกกันได้พอเขาหนังกันอ่ำพุ่มกันได้พอเขาหนังกันอ่ำทบกันได้หนังยือเดียวคนได้เ่อนตายหนังือเดียบเชียวมวยนังยืนเปงกัน เจอไ,ได้ไไดีไ,ไ,ดไ,ได้กว่าพบมาได้ดีได้กว่าคุมมาได้ดีได้เอาเกี่ยวเสียงนิ่งจ้องเฉยกว่าปั่นมานเนอออันนี้ก็มีไหมเอออันนี้อยู่ว่าดีสุตรีเจ้าเสือแทนในสุตรีเจ้าบนเสียงคือใต้เทากว่าปว่มามากๆคนกาปันหมลายามเยวมันนังด้านอ่อนห้ามันังเจ้าสู้ห้ามันงังพงหันสลวงโตงห้าอยว่าอ้ออ้อดีกว,ากวาา้างไกลไปเดยเสียดายมันเมียนมีงันนี้ยังใหม่เตี้ยโต จะใจไรวันมึงเอาไว้เว้ยตึกไปตึกยางจอมหลังคนอําผู้รอกของพู้นิสัยเทสกินการมึงเหมือนนั่งเจ้าคนเสียงเจ้าสอเทียนเขาซึ้งไหนก็อนหนึ่งเท้าเย่าง่าไขสวนเย่าตึกมีคนผู้รออกของพู้นี้กว่าจอมหลังเทียนน้่มันปล่ยสิงก้าวหงป้านั่นมันไข่มันก็เปลี่ยนมาถึงเมื่อไรๆอันนั้แล้วเขาล่างมันหมอออกกันเขาสั่งสอนกันไล่ใหนเดี๋ยวนก็ได้เปลี่ยนอะไรเว้ยเพอะเขาขาด้วย ปีนองเหมืกันเ่เอออันนั้นตาเดียวเป้จุงของอาสีของเสียวขคุนได้เลี้ยงหามาตาเดียอยู่ไรเนี่ยปานตุษาก็เลี้ยงหามาป้อเสียนไปมื่อไหร่ว่าสู่เจ้าอยู่ได้มามาเท้าปีใบปานเจ้าใจน้องเขาเนี่ยจองสู่เดชพิชเช่ได้มาก็เดินผู้ได้มาก็เดินไม่เพี้ยน นี่ก็บก้าวที่บอกคุณสาวบ้างคืนกว่าเทียบสี่เทียบกับวันนี้บินเขาซื้อในคนเมืองหนุ่หายตายไรก้อนไรผางเมือนเมืองปั่นเสือในปลายกว่าสามที่สามวันถึงมายามเยอตึกท่าไม่เทียบสี่เทียบซื้อในใต้ไรทุกข์อะไรผางจะเออดีโคเขียวกับปันนั่นใจน้องเขาอ่อนโหนี่หอกเกะหลอกฟอกเชลยอยู่กว่าเจ้ามันีข็งรู้ก่อนมันดีเหมือนดีจันเพราะว่าจะปั่นคู่เขียววันให้ยิบกองกันปีนเองไตปีนเองจากตือเมือนเสมออามลุ่มล่ามตัวไถึง เออนี้ก็เป็นไม่ได้หเมื่อคุณสาเอืองเพิ่งใส่เขาตอนนี้เมื่อจ้อนซื่ออยอสิเตีมาพวกบอในมวนวีแผี่ยนอีวันมึงเขาก็อยากขิงแต่ปูรอกปูไลกูไปไปห้องเอามานห้องเอาปองสู้ปองเสดใช่ไหมเห็นไมาดยุดลำตึกกันเดีหนังรือดีย่าเห็นเทียงกันกานานตีกอาตีมาตีซ้อนมาอ้ออ้อไอเขาใชไหมมันตื่นหมอกาหรือนวุ่นวาพีีน้อาคารืูกันไปเออควรเ้าคาได้ ย้อนหาราเด็กเอาป้ายบะมีเจ้าเก่าเปลี่ยนยันเอานางยิ่งเนี่ยางนางใหม่เปลี่ยนยันเอาปากป้องเปลี่ยนยันเอาหาวตาเปลี่ยนยันเอาอันเจ้าเก่าเพ็ดคุณเนื้อปลาถึงเรานั่นมาเป็ี่ยนดีจำเสียมันไอ้ตัวเด็กทำมันมันเฮ็ดตาเข้าห้ามันเฮ็ดตามันห้าเนี่ยเธอเจ้าคือมึงสไลอยกูเอาไว้ดีนี่ยนั่มันเปียสินกาหัวปลานึ่มันไครเจออันหันยีในปันเฮงเขาเส้นอะยรยอดบ่หมอก็อ๋อมันตื่นเตี่ยมเอาไว้ กบไลเดียวมจังซีห่ามกันตรงไหนจัำแต่จ,จังมันปีนอนอหปันเทียงทั้งหลายตีในยยองว่นด้วยนะปานภู้สาเขาก็ยย่ด่ามือตีอยู่ไรนั่นยอมไหวเฮ็ดคาริพาลมานเช้าปีบ่ายปานใจนอน ถึงมากัปัญญาเดียวตึกเดียนหามันตึกดพึงมันตึกเข็ดกโมันเสด็จตาเด็ตึกอาสีของเสียวคือได้ข้องวปองจู่ปองเจนเอ้เมันไต้โปมาเสด็จมังเลี้ยห้องมหาเมฆปองจู่เฮาน้ามันหนืมออกายเลยล่ะเจอจารีวันมืออันมันจอมันผู้ดีปอมมันให้เดือดเสีแงเขวปีแขันมันให้วันเฮามือเฮาเฮามีเอ็นมีเฮ่อโมกันดีโมกันั่้จชฮะอ่านแล้วเกี่ยวเสียงเงินตองขี่มาปันมันสวยแต่ไม่กั้มเขียมห้าลายเหล่าเรื่จริงหรือเอ๋รองติ๊ก กวนนมหางเนมันดีอันถงในเมืองไทยก่นน้ำก็เจี๊ยบใจไล่ใได้ลลยสั่งเขาถามว่ากวนมึงเอืออื่อเสียเลผู้รลองเขาหากวนมึงได้เป็นจรินะอันดีวัานเามือง้าไต่กับปันหม้ายเดี๋ยวอันเคียนอีกลยไปปีนึ่งเสียผู้ลองสุปภาก็ไม่ด้งหลงั้นลหยไต้เลยเดียวอย่ามีว่าทธางมไม่ธรรมหรือกวนมึงเขา ยาด้วมลิมเสยเอขคนมกอมาเตรียมบาอะไรซื้อเทียนปล่อยซ้ออันนีไปลองดีมีเอออันไหนตายกว่าสีาก็เพืนยังตีลบตยอย่างี้ตเทีย,ยงตดูเกิดเทียังตีลตยยตยยสิเด่าตเาีสียห Tiền viper si lạc nè bom yun tang tay lạc si kia tayo ai bun tiên nè mi ba si cũng hai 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 Ờ hai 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 này hai hai mà, Mới hai cuốn hai hết hai Mới hai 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 lông hết hai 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 เลี่ยนหามาเลยอาไม่ตา้าก้นมึงได้กระยินรถพี่เขียนเหมือนหนังเอสีรู้ไหมเขาเนี่ยนะป้นกันไม่อะเขาเดี่ยนหามาได้ต่คุมมันตปึงมันตามาจอยเทียมกัมเทียมสร็ตึกอาสีของสีเ็คือจะได้แต่ดิ้ก็บปนยอตเก็บ,บขวัญยนต์ีน้อมึงได้จะไหนเออลายเ็ดเขาจองน,น้ำมันไข่ฮะปีนอหัวปั่นแกงหลายอันเสียมไม่มึงหลับมาเลย สังเขาเป็นคนดีเค่แต่เจ้าจักรแตาวันมึงเสียไม่รู้สมาราภะเขาดีนี่ยย้อนภาบออกกูจู้กูหลอกจ้าเจ้าบ้าอันเขาคิดนั่นพิกลำคึกขำสินะอันเสียไม่มึงมาหลานมันเป็นปอดอนตัวหนึ่งของหลวงในก็เอออะไรก็ว่าก่อนนั้นปันสิปันพี่น้องเขานับตัวเงยเขาบอกหกสิบสี่มาหาดดีเพิ่มขักมขดพอดไปปันปันสิปันเรียนหามาเรียนหามาปู่เขาหมดเขาถึงมาปันเขาว่าตึกลนเขาเรียนหามานี่ว่าเออมันเป็นไม่ได้ไหนกัน จะมันเจี๊ยบจะมันเนียบเขบาา้านอะไรหมูจใจลูกหลานเขาส่งมาอยู่ในเขาในก็ตายย้อนเขาไหลก็ยังตาเปล่าเปล่า,ลาสุดๆเลียนหาม้านอันม้านนั่นอันเจ้าว่าตาเฮใต้อย่อยู่มึงหรอกมึงนะครับปอกขึ้นเสมาอยู่เพื่อนอยู่ยี่กัเดเย็นรถพี่เขียนมันใจได้ไหม เมื่อวันจ้างเนี่ยตั้งอ่าสี่เขาลงไล่มือแอนสี่พี่ดาวเขาได้ปนมึงปัน่นล่างคือ้วนมึงไตป,ปั่นขึ้นเหมือนอ่างมึงขี่มึงไทยเกามามึงไตมาก่ามากขายมึงกินเงินควานมากเหมันใ่ไหมแอนซีเอเนี่ยอ่นติดก,กันคุยกับไทยคนมึงไรควันขเขาจะไหนซ้่มเลียนถามันเลียนถามันในตาเฮาเอาดูเขาลอดอ่ะตามันดีช่วยเขาอ่ะตาเขาดีกล้าขายอ่ะตาเขาดีมากเมียจุ้งเขาเลยแอนดิโกข,ขี่ว,วันไทย เออไล่มาไล่ต่อรองมาไล่เตรียมการเมืองอาไรใจเยอ่มมากเช่ตีหญิงคนเมืองไทยการันตเว้บปานสา yeah ิบปะสำนับม um ันไข่เออมีดเอิทธรอบเขาเราไนะเขาจะได้เวกัาไล่เขาเชดย่างนี้เลยมันจอเลี้ยงเขาซุ่มเขาเลี้ยงหํำซุ่มหํำตีจอกโยกหลด่านคนเมืองไทยก็ัมากขึ้นนะเอากระูกาว้เยอะ้แล้ว เอออะไรนี่เชื่ใจเราไว้ปีนอกอปันแหลายอันนี้ามรู้การวันเมื่อไงเขาเลี้ยงท้ามานเลี้ยงท้ามานปันสิบปันอ้ำใจเลี้ยงท้าตัดที่จะเลี้ยงท้าตัดโตรเขาอยู่ไรการงานกุยสิบเชื่อดกับเรื่องพ่อที่สองเมื่อที่หนึ่งเดือนสี่ปีพี่สองอินเศร้าสอง ข่าวนะคางเสียงไตเอาลองเจ้าซึกสู้ขุนแสงคือไตป้ามป้าวาากันใช่ไหมคัหนึ่งเวเล็กยาวก็ต,ต้านออกหลายพ่อควา่อถึงว่ดีในวิดีโอเส,ส,สียเลยก็หกทบอุโบกันตั้งซึกหม่อันก็ห่างเสียงไตเตรียมโคตส์ต่างเอาไว้หลีตัวไว้มีอยู่คอหนึ่งอันเจ้าซึกสู้ตอบรับกว่าดีข่าวเสียง เจ้าสิกซู่ลาว่าตำรวจึกมันสั่งให้เข้าข่าหอยฟอนขึ้นเชื่อเข้าข่าวควัดถึงไหมถ้เข้าข่าววนหลังขึ้นเสียงๆมันไมอได้อะไรเจ้าสิกซู่ลาวปฏีข่าวเสียงเกลีเราหาวสิยงใคเขาก็มาเตรียมโพสต์เต้ข่าวมีดีกว่าที่มาเอาไว้เจ้าสิกซู่ลาว่าสัางจึงว่าซิกมันเอาเฮียงเิเลอมจำมาในสิ่งหกองทัพเปี้ยไง เป็นเปรียชนะเป็นปัญหาไว้แล้วก็เป็นไล่ง่าเจ้าสู้ฮาวยมันก็สู้สองมีสู้ทงล้มในกวก่าป่วยให่ดีเสียไม่รู้เนี่ยผู้จักอันจีว่าเจ้าซึกงสู้ผู้ขางปากแอสติกโกขีวันไทยกันนะปีดอ,อกวปันหองเจ้าซึกงสู้ในลยาวบ้านสั่ง ยอ่อเข้าถอยเออเนี่ยเด้เจ,จ้าซื้อสุ่มมาอ่าเจ้าซึ้อสู้ว่านั่นเขาใจเขาปวดหลังในใจเข้าถอยกินเตี่ยนเขาา่อนมาหรือเสียดต่งกามึงแดกกงประจังปวดกลางใจกว่าใชได้ลายในเนี่มันเป็นเปรียบนาปัญหาตั้งเข้าไว้สังเอิ้มจำโค้กเขียวหวานให้กับสิงกองสั่งเตียบไหลใช่ไหมเจ้าสู้ลาดเนี่ยลาดกึ่งกึ่งกลางกลางปีนอ้องปัน่นแหง ป่อขามาด้วยเนี่ยปอตั้งลูกลูกตั้งป่อนี่รมันก็ดิวกันไรอมันจะว่าที่เฮ็ดปอสิบกันมื่อเดี๋ยวไปมันเฮ็ดปอสิบสิ่ก้าใครเป็นปอตี้มาในเมื่อปานเจ้าซื้อเทียนเขาคุณเสียงถึงไม่ยามเดี๋ยวเนี่ยเฮ็ปอสิบก็เจ้าเอวตีเลยว่าเป็นกวนขึ้นเดี๋ยวกันเทียงรู้ก่อนเฮ็ดสั่งเลยอุ่กระดิ่มไป่หล่าเจ้าซื้อสูงเข้าขาอุ่นกรนดอยลอยแคลเกี่ยวเสียงยุ่งจองใจก่ได้เสียง เสียงนี้เสียงนั้นมึงสู้ได้ไนก็ใส่รถใส่ก้าสเดมาปั่นคาเลนะหรือตลไร์ตีอยู่อันกว้างไกลไว้ดังสนิทฮะจางวัวถึงมาดังเมือนโตมึงโตนใช่ไหมผมจะฮ่าฉลองโตพงหันก๊อตเอาไว้ลากนาป้องกลางอันบานปั่นมาเนี่ยจ้ากว่าใช่ไหมอันท่องเที่ยงกันต่ำไปเพียงไม่สีเขี้ยวเลี้ยงเยอะเล่าเยอะมันเจ้าเขาอย่างไรตีหันป่อยเตลารตีตีเออใช่ไหนค่ะดีเอาขาคนมึงใครหูอย่ากัใครหัน ก่อนนั้นพีน่าเจ้าคือเมืองสันหลอยเจ้าสู้เขาเขาข่าก้นเมืองตัวอยู่ว่าเจ้าเขาเชียสังเวยตุ้งหนึ่งล่ยหนึ่งปีน่าที่จะรันเมื่องฮ่าปีน่าสุดูเจ้าเขาฮ่าเข้าข่าอำไรอื่นๆื่เลยกวนอมาไดมั่นไปกินเยอะเจ้าสัวขากู้อีกหนึ่งป้าเจ้าเขาอำอุบไล่ป้าไหน แต่ในโฮมตับฟองจู่เสียพวกตามมึงเฟโดเรนีมครฤซีสาอาซีของเสซลคิดจะได้มีดีกว่าเติีแกเขาเองในกองบานเข้าผมและตับฟองจู่เสียพวกตามมึงเฟโดเรียนเจ้าพ่อวานันดู้เพราเจ้าหอมเฮ็ดกับอาซีเขาเฮ็ดตั้งขึ้นมาเดี๋ยวหีหลาเจ้าซึ่งสู้เขาคาเจ้าเขาอย่ามีลืมความหลับจึงในเจ้าเขาลาดว่า เอาเสียงตังโคล้ําสิแลนําจัง2 TV นี่สิงตังตัดกันเฮ็ดเหรียญเขียนมันเด้อเฮารักอดีตตอนตื่นเช้าตาอูอาแล้วก็เจ้าศิกตาอูไนอาศีของเสียก็คือได๋เอาในเฮ็ดเหรียญเขียนตัวเรว่าสิเอเฮาแขงกลางใจลอยแต่แดงเอาไว้เอซื่อในด่างหรือที่เป็นเสบยามความกล้าของเจ้าศิกสู่เฮาคานั่นแหละก็ตุมีมอนก็มนต์ ุงน้ตอนก็ตอนเออเชื่อในสาธิวาลาเดี๋ยวเฮ็ดอำไรพอไหนตะเดพกตามเมืองเฟเรดิโมคริเีนเจ้าึกสู้ปันขอดอกความมันีนเมืองเนน้นถามว่าหางสีงเขาเตรียมโพสตงเอาไว้ในเจ้าเาตีว่าอ่ะกอนั้นได้โกเนอว่าเจ้าึกสู้หย่เลเป็นเจ้าึกสู้หยกนันหหยนี่ลหย เอคา,าใจใเครเจ้า,ขขานเขาความรอนไน่าจินทุ้งยิ่งุนปอนจากก่นสิไหมตีจากันถอยเมือเ่อลดลุกวนใจโอ้ขาลำลากม่เห็นจะฮะถอยยังแบามากกลุมบังเออซึ่งมันอื่มจะมากว่าสิงห์องตเตียมันหน่ะเจ้าเาา,า,า,มมา,าได้เออสาธเว่ามันเอืมมาละสิงองสั่เตียทงคนเได้เต้าสวน้ำมันเปียกยงเยวลาดเก็บเฮาขาดคนมือเปิดดย เออพี่น้องกัดด้วยดีข่าวหนาหางสิงไตงาสิงไต่ก็เดียวที่ข่าวเส,สี่ยนไอเสียมาเดียมโพสขอความมันจะซึ่งสู้ดอกวะ่าอันนี้อีกที่เขเกี่ยวปองจู่ปองเจเขาข่าวก่ดถึงมาเจอในมันเจอเขาผลลังธขึ้นตั้งสิ่งตั้งหลายคาในะี่ยเพราะเป่ยนขนาดเด้เปลี่ยนที่ศาสนาตัวเขาเปลีนปัญหารหรไม่เออเราซึ่งสู้โม เาสิสู่ไข่ยาบีเฮ็ดเหมือนนังเจ้าโงหาเจ้าโคหาในทางละตั้งอาสีของเสียวขึนดินใต้กันได้ดีโคเขวว่าให้ดีตนดีหนึ่งเจ้าตาอู้ห้อความมานานยอเปียลาติ๊กเล็ติ่งอยู่วยสลอตพนปินนเข้าเปมดอึบกันเาวยกเจ้าสู ยาปีเข็ดตมาเข็ดตตใต้ไยยาเข็ดโตมากพอเข็ดโตปุงสึกมาเจ้าสึกมาดีดีปีโตเพราะนั่เจ้าเขาเดิมเลยโปลขึ้นดีวางให้มาในใต้เนี่ยลองเยียนกันลงใจดีมันเหมือนกันก่อนนั้นเจ้าสึกสู้เขาคาะอ่านเจ้าเขาลาดก็ดีข่าวเสียนไอ้เจได้คนว่าปีเป็นไต้ก็ดีวันกันแช่ดเตยมโพสตันเอาไว้ตั้งน้ำใดตั้งหลาย เอาหน้าของสิงใโก็มีไว้สัตว์สินจ้าจราีเนี่ยจ้าเขากนเราไม่เป็นเปสนาไวสังเอมจำมาในสิงหองสังเดียสาวที่ว่าซึ้อมนเอมจำมาที่เราเจ้าเขาพัดยื้อก่ไนเด้อสกรกน่งเสือโกนก็อนเสือหสรผ้าต่งเนี่ยเอาไม่ได้ซื้อะเสียไม่เมื่อดียหาปั่บอกคะไรผาตงก็มีเออ ใลียเขียนหูมาก,ก็เลยซิบันเ้ราะใรเ้า,ามาก,กันหนงเจ้าคุณแสงเขาเจ้าสี่เท่าอเอามาเหียนมีนันเต้แซงได้บึงหามันละอนนั้นเจ้าเขาแบบยาบุ๋มบเบยาแก่ยาขาวห้างคุยลองเลยรลองนะ่นทำบ้ากนะันกลับนั้นปีนปนนน่น้าหูปัญญาทั้งหลายเจ้าซึกสูต้ตีเป็นเลือดขึ้นรวมตัวตัวฮะ หลานเจ้าสึลงมาห้องรอปีเดียวว่าใครจะโหนหลังขึ้นทั้งสิ่งทั้งหลายอันสูวัดถึงมาไว้ตืีนเตรียมได้เจอเสียนดาสายตาดื้อหนึ่งึกสูกก่กวัดตื่นตาสีจ้อยหาขันยิงงามลาดบ่ดีขาาขาวเสียงเขาจะเอาโหนหลังเข้าลองให้มันปินเปียสนาปิดปัญหาลงตั้งเดียวคาหน่ตา ก่อนหน้าได้เขาคิดว่าเขาเอาสิทเอือมจำบ้างมาในสิ่งกองสั่งเตี๋ยท่ะเข้ากระดานเขาที่นั่นทานให้หมดเลยเตี๋ยเตี๋ยฮะเตี๋ยเตี๋ยฮะเตี๋ยหัวกุยการเข้าบนมือใครผู้ใดปอกตังเมื่งเสร็จเรดีมุกีสีนี่ใครทำน้ำอ่ะมันใครตังในของคอมมิวนิสต์ก็ตังอะดีมุกฤีสี่ก็ตังอะตังให้เห็นก็ตังละไรใครหันกันได้ไหมนะบางใครหันเนี่ยเฮ็ดถือตังอ่ะ ตาคงเจยวในเป็นตับดาลงฮะเจ้าสู้ลงในเป็นพายตับลมหนือกะขาวมือขาวฮะซื้อเทียนในเป็นอีสันฮะื้อเทียนตีเป็นพายวะฮะเอออันนี้ก็ว่ากันเน่ครับตรงดับปีนอเจ้าคือมือแสร้อยเอาไว้ฝากกูกับด้วยลายอยี่ยมดีขเข้ามาทำสิ่งใด เราซื้อสูงใครเงือนใครถอยใครปอกขึ้นปูสีหน้าปูสีตาเมาใส่กันเมื่อส่กว่าใจเมื่อใ่กินกันสมบูรณ์นี่ลองที่เปียงเขใส่ว่าเราซื้อสูงด้วนมีลายเกยมันน่ะนะลิงอ่านมาเนี่ยมันมีลายลิงเนี่ยมันติดล็อกจกกว่าจกมาเกี่ยวเสียงเงินกองเองปันก็ปันอันนั้นอันไหนมันมีลายตูกลองอองมันปีหน้าผมไม่แต่้องคู่เขียวันให้เขาได้เดี๋ยวดูรอดไลายลงไง ควมอยู่ก็ด้วยกันกำลังวันนี้ต้องทักกูก็เอาไว้มีดีสองหูขอกับอ๋อพี่น้อง่ะดีปันแห่งเขามาโคสึกเหมือว่าจิ้วหัขิงไหมขมิหวานหลองคำผายจานมือเมาหนึ่งปักยันเงินขีดนางสวยแสงวันอุโรปันแห่งเขามาหาสิบอย่างเมื่อว่าอะไรมาปักหาสิบอย่าง เื่อเยวเขา,ขาค่ากจูอัพเดตว,ว่าหลายๆพื้นทีหลโคซึกเนี่ยลายสี่สิบแปดพื้นอยออะไรก็ซาลานี่พี่นอเขาค่ากุวันเมื่อมีเจ้อนผ่านวันยานเมืองก็ีอันอยู่ในเมืองปืนกอร่ยอันมีนำใจเสดอัำลึกเจ้าพันไตเสดปันเงกันเข้ามามื้อด้แต่สิโคซึกนี่โคไลาปีนอปัญเงนั่ล เปลี่ยนแห่งานไลน์นึ่งจะไลน์นี้นหนึ่งอนนี้เป็นซื้อซ่อนไว้มีดาบสิบมีหมึ่โคายนี้ก็มันมันโคอันอาสีของเสียวที่ได้เขาใส่กันกับน,นั่นเองยุอยอเอาผมม้วนพี่เาพาดีแชร่ในออนไลน์เฟซบุ๊กฮ่ะยูทูบยกราดีปัญแห่งการเงินเข้ามามาือสุดค่ะ